สวัสดีครับพบกันที่ช่อง IHAVEปีศาลแดงของเราอีกเช่นเคยนะครับรออีกหน่อยเทนฮากรับซานโช่ยังไม่พร้อมช่วยแมนยูเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยเจดอนซานโช่ปีกจอมพลิ้วยังไม่พร้อมที่จะกลับมาลงสนามให้กับทัพปีศาจแดงในช่วง Boxing Day พบ Nottingham Forest เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอังคารที่ 27 ธันวาคมนี้ซานโช่ไม่ได้ลงเล่นให้แมนยูนับตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาและพลาดการเข้าแคมป์เก็บตัวที่ประเทศสเปนช่วงต้นเดือนนี้โดยเทนฮากให้เหตุผลว่านักเตะยังไม่พร้อมทั้งสภาพร่างกายและจิตใจดาวเตะวัย 22 ปี ซึ่งตัดสินใจหยุดพักการเล่นสื่อโซเชียล เดินทางไปฝึกซ้อมกับโค้ชที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ตามคำแนะนำของเทนฮาก โดยงานนี้ผีแดงไม่มีกำหนดระยะเวลาในการหวนกลับสู่ทีมของซานโชกระนั้นนายใหญ่ชาวดัตช์ยอมรับว่านักเตะคงยังไม่พร้อมที่จะลงสนามในแมตช์รับมือทัพเจ้าป่า เกมลีกที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดวันอังคารนี้ผมคิดว่าเขายังไม่พร้อมที่จะลงสนาม ส่วนราฟาเอล วารานกับลิซันโดร มาร์ติเนส 2 เซนเตอร์แบ็กที่ลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลโลก 2022 จะเป็นผู้เล่นชุดสุดท้ายที่กลับมาร่วมทัพหลังได้รับอนุญาตให้พักร่างกายจากการกรำศึกหนักในเกมเวิลด์คัพที่กาตาร์สำหรับแฮร์รี่ แม็กไกวร์ถ้าหากฟื้นจากอาการป่วยเขากับวิกตอร์ ลินเดเลิฟน่าจะได้ลงเป็นคู่กองหลังตัวจริงในแมตช์ Boxing Day ผมไม่รู้นะ ผมไม่สามารถตอบได้กรณีมาร์ติเนสกับวารานจะฟิตลงสนามได้หรือไม่ เขามาร์ติเนสยังฉลองแชมป์อยู่ที่อาร์เจนตินาผมเข้าใจเรื่องนี้เพราะมันเต็มไปด้วยอารมณ์แห่งความสุขการได้แชมป์ฟุตบอลโลกให้กับประเทศบ้านเกิดคือจุดสูงสุดที่คุณสามารถทำได้แต่มาร์ติเนสต้องยอมรับว่าวันที่ 27 เกมพรีเมียร์ลีกจะกลับมาแข่งกันอีกครั้งนะครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง IHAVEปีศาจแดงของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ